ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า เรารำพึงวันละนิดจิตของเราก็จะแจ่มใส และเราก็มีทิศทางที่จะเดิน ขอให้พี่น้องแต่ละวันนั้นได้ถวาย กิจการงานความทุกข์ยากลำบากที่จะมีมาของแต่ละวันนั้นถวายแด่พระเพื่อเป็นการกุศลนะครับ ไม่มีอะไรที่จะดีเท่ากับการที่เราเดินไปกับพระเจ้า ความยากลำบากเราก็ถวายให้พระองค์ และที่แน่ใจก็คือพระองค์เดินไปกับเรา พระองค์จะไม่ยังไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายเราในรูปแบบที่ เราไม่สมควรจะได้รับนะครับ พี่น้องในวันนี้เป็นวันอังคาร และพวกเราก็ มี หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะสามารถ รำพึงได้ ทำให้จิตใจของเรา ดีขึ้นนะครับ ในวันอังคารนี้ ก็มี คำ รำพึงของเราก็คือว่านักบุญเปาโล เอง ก็ได้เตือนให้ชาวเทสโลนิกาว่า อย่าปล่อยให้ พระเป็นเจ้ามาหาท่าน โดยที่ท่านไม่ได้ตั้งตัว เหมือนกับความตายมันมาเหมือนกับเวลากลางคืนท่านบอกว่าไม่จำเป็นที่จะเขียนบอกท่านเรื่องวันเวลาที่กำหนดท่านรู้อยู่แล้วว่าวันเวลาขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเหมือนขโมยที่มาในตอนกลางคืน ส่วนมากขโมยจะมาเวลาที่เราเผลอความตายก็จะเหมือนกันนะครับโดยที่เราไม่ได้คิด เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนี่นะครับมีภูเขาไฟลูกหนึ่ง ชื่อ เวซูเวียส เป็นอยู่ที่ภาคใต้ของอิตาลีครับ วันที่มันระเบิดนั้นเป็นเวลากลางมันเป็นเวลากลางคืน แล้วก็ ฝัง ทุกคนที่ในเมืองนั้นทั้งหมด ไม่มีใครออกมาได้เลยแม้แต่คนเดียว เมื่อคนไปพบ ก็จะเห็นแต่ละคนเนี่ย ตายในสภาพต่างๆแล้วก็ เนื่องจากว่า ลาวาหรือว่าเท่าฐานที่มันมาเนี่ย มันโอบอุ้ม ทุกคนในสภาพต่างๆร่างกายที่เน่าเปื่อยแล้ว ก็ยังจะเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นลาวาเป็นเท่าฐานที่เหมือนกับปั้นขึ้นมา หลายคนก็เลยนักวิทยาศาสตร์ก็เอา คนตายในภาพต่างๆเนี่ย มาแล้วก็ ใส่ปูนเข้าไปใส่ปูนเข้าไปหลังจากที่ใส่ปูนเข้าไปแล้วเนี่ยก็ทำลายเปลือกข้างนอกก็จะเห็นว่า คนนั้นตายเวลาไหนอย่างไร มีแม่คนหนึ่ง ในภาพมีแม่คนหนึ่งที่อุ้มลูกไว้อยู่แนบ กับอกทีเดียว แล้วก็ ตายในสภาพที่เรา ดูแลช่วยไม่ได้เลย เนี่ยครับมันเป็นภาพที่ ชาวอิตาลีจะจดจำไว้จนถึงทุกวันนี้ว่าในคืนวันนั้นเป็นคืนที่น่าสลดใจ เพราะลาวาลงจากภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมาปกคลุมทั้งเมืองทำให้ทุกคนตาย ดังนั้นการที่นักบุญเปาโลบอกกับเราวันนี้บอกว่า อย่าปล่อยให้ความตายมันมาหาเราโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัว นักบุญลูกาเองก็ได้บอกกับเราว่าอย่าให้ความตายมาทำให้เราแปลกใจ เพราะว่ามันจะมาหาทุกๆคน ที่ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ ฉะนั้นจงตื่นเฝ้าตลอดเวลาและภาวนาอันนี้เป็นคำเตือนของนักบุญเปาโลที่น่าฟังเหมือนกันนะครับ แล้วก็นักบุญของนักบุญลูกาก็เตือนพวกเราน่าฟังเหมือนกัน ส่วนพระเยซูเจ้าในวันนี้พูดถึง เรื่องของ การที่พระองค์ไล่ผีออกไป แล้วก็ เมื่อทุกครั้งที่ไล่ผีออกจากคนมันก็จะคนก็จะล้ม แล้วก็ มันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรนะครับ ทุกคนต่างประหลาดใจมากและถามกันว่า วาจานี้คือสิ่งใดจึงมีอำนาจและอานุภาพบังคับปีศาจร้ายและมันก็ออกไป กิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปทั่วทุกหนทุกแห่งในบริเวณนั้น พี่น้องครับ พระวาจาของพระบิดาเจ้า ที่ออกมาจาก พระโอษฐ์ของพระเยซูเจ้าออกจากปากของพระองค์นั้น เป็นพระวาจาที่ทรงชีวิตและบันทึกไว้ในหนังสือพระวรสารเราอ่านได้ทุกเวลา คนที่ต้องการที่จะทราบว่าพระบิดาเจ้าได้พูดอะไรในอดีตและในปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะ อ่านหนังสือพระคัมภีร์ได้ทุกเวลา พบพระองค์ได้ทุกเวลาที่เขาต้องการนะครับ ก็มีบางคนที่ในรายการของวิทยุโทรทัศน์เนี่ยถ้าหากว่าคนนั้นออกมาใครๆก็จดจ่ออยากจะดูเพราะว่าคนนั้นเขามีชื่อเสียงมีอิทธิพล อย่างนั้นทุกคนจดจ่อที่จะรอฟัง ในสมัยของพระเยซูเจ้าเนี่ยก็มีหลายคนที่ พยายามที่จะติดตามพระเยซูเจ้าไปทุกหนทุกแห่งเพื่อจะได้ฟังพระวาจาของพระองค์ พระองค์พูดเหมือนกับสะกดจิตใจของมนุษย์ทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียว จนบางทีเลยเวลาไปแล้วก็ไม่ยอมกลับและพระองค์ยังต้องทำอัศจรรย์ถึง2ครั้ง2คราอย่างน้อยที่บันทึกไว้เนี่ยให้พวกเขาได้กินปังกินปลาแล้วค่อยกลับบ้านเนี่ยก็เป็นภาพที่น่าดูเหมือนกันใช่ไหมพี่น้อง นอกนั้นพระเยซูเจ้ามีอำนาจในการที่จะบังคับผีได้ พระองค์บอกว่าเงียบสิและออกจากบุคคลคนนั้น และปีศาจมันก็นอบนอบมันก็ออกไปโดยดี ฉะนั้น ถ้าจะบอกว่าไม่มีปีศาจคงไม่ใช่ ถ้าจะบอกว่ามนุษย์เนี่ยเก่งกว่าปีศาจก็คงไม่ใช่อีก แต่ถ้าหากบอกว่าเรากับพระเยซูเจ้าเนี่ย เราเก่งกว่าปีศาจใช่ เพราะ พระเยซูเจ้าบอก กลัวใช่ไหมลูกจับมือเราที่จับมือเรา แล้วเราเดินไปด้วยกันนี่ต่างหากที่ทำให้ใครต่อใครเนี่ยมีความมั่นใจอยู่เสมอ ก็ขอพระเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่าน ที่ฟังวิทยุอยู่ตอนนี้ ขอให้ผู้ที่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนั้นจงได้รับความบรรเทาใจและรับการรักษาให้หายถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์